เขาสามารถทำลายเฉิงเต้าได้ด้วยร่างอวตารของเขา เขาคู่ควรกับการเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลสวนโจวของข้าจริงๆ เสี่ยวเย่จือ แล้วเราคงรอไม่นานหรอกที่จะต้องก้าวเข้าสู่เส้นทางต้องห้ามใช่ไหม เมื่อใช้ร่วมกับอนุสาวรีย์ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบที่ได้รับมาจากจิวโย่แล้ว จะสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา แต่ตอนนี้ข้ายังไม่มีแผนนี้ ข้าไม่คิดที่จะออกจากจักรวาลนี้จนกว่าอาวูจะฟื้นตัว ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจ นั่นแหละ ความเร็วคือสิ่งสำคัญ ข้าจะไปช่วยพวกเขา และฝากค่ายฐานจื้อชงไว้กับเจ้า แต่ข้าไม่ได้ซ้อมพวกงี่เง่ากับเจ้ามานานแล้ว นี่เป็นโอกาสอันหาได้ยาก ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ แบบไหน ถูกต้องแล้ว แม้ว่าตอนนั้นเราจะมีกันเจ็ดคน แต่ตอนนี้เหลือสองคน แต่การเดินทางของเราถือได้ว่าสะท้อนถึงทัศนคติของจีนได้ใช่หรือไม่ ข้าปฏิเสธเพราะรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น สำนึกแห่งพิธีกรรม สำนึกแห่งพิธีกรรม เข้าใจไหมไอ้ไม้ตาย ข้าต้องการมัน ข้าต้องการมัน กวนกวน ข้าไม่รู้จักเขา ฮ่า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 เจ้าเป็นพ่อแล้ว เจ้าช่วยหยุดทำตัวเป็นเด็กๆหน่อยได้ไหม ข้าไม่สนหรอก ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วย ข้าจะไม่ลุก ข้าจะนอนอยู่ตรงนี้ ฮึม ตอนนี้หนีช้างอยู่ที่จิวโย ดังนั้นมันจึงไม่สะดวกแม้ว่าเจ้าจะอยากเปลี่ยนก็ตาม แล้วตกลงไหม ข้าบอกว่าหนีช้างไม่อยู่ที่นี่ ไม่เป็นไรถ้าหนีช้างไม่อยู่ ข้าเอาเสื้อเก่าๆของเราไปด้วยตอนไปเที่ยว ใช้ได้ ว้าว นี่คือชุดยูนิฟอร์มของเย่จือตอนเด็กๆเป็นยังไงบ้าง หล่อไหม หล่อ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 ครั้งแรกที่เห็นนายท่านแต่งตัวแบบนี้ หลังจากที่เย่จือเปลี่ยนชุดแล้ว ก็ถึงตาข้าบ้าง เปิด เจ้าต้องการเรียกตัวเองด้วยชื่อเดิมหรือชื่อเต๋าปัจจุบันของเจ้า อะไรก็ได้ แล้วข้าจะตัดสินใจ เทพเจ้าแห่งเซินโจว วันนี้เราสองคนมุ่งหน้าไปยังทางทิศตะวันตก เพื่อต่อสู้กับความชั่วร้ายเพื่อรักษาความยุติธรรม ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองเรา และช่วยเราต่อสู้กับปีศาจและปกป้องหนทาง เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่ไม่มีวันพ่ายแพ้และเอาชนะทุกการต่อสู้ และขอให้โชคทางการทหารของเราเจริญรุ่งเรือง อดีตวีรบุรุษทั้งเจ็ดของเซินโจว ตั้นหลางฉินโก โพจุนเฉินเย่ เข้าสู่รูปแบบนายท่าน สิ่งที่ท่านกับดงฉินพูดเมื่อกี้นี้เป็นคาถาแห่งชัยชนะหรือเปล่า เปล่า มันเป็นเพียงแค่พิธีกรรมเล็กๆน้อยๆอย่างที่เขาบอก ดูข้างหน้าสินายท่าน พิกัดอยู่ตรงนั้น เข้าใจแล้ว ถึงแล้ว กลายเป็นมีศัตรูมากมาย เจ้าอยู่ที่นี่แล้ว อาจารย์เต่าเฉินเย่ เอเธนา เทพีแห่งปัญญา ข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส และตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เจ้าพูดจะเป็นความจริง โอดิน ราชาแห่งแอสการ์ด เสาหลักทั้งสิบสองแห่งท้องฟ้า แท้จริงแล้ว เมื่อเทียบกับหายนะการทำลายล้างโลกครั้งที่สี่อย่างเตาจุน เจ้าก็อ่อนแอลงมาก เสาหลักทั้งสิบสองแห่งท้องฟ้า สุดตามที่คาดไว้ หากปราศจากพลังศักดิ์สิทธิ์แม้แต่บุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอดีต ก็ยังต้านทานการกัดกร่อนของกาลเวลาได้ยาก ข้าไม่สนใจที่จะพูดเรื่องไร้สาระกับเจ้า มอบเทพเจ้าผู้เป็นพ่อมาเถอะ พ่อ ฮ่าฮ่า เจ้าตามหาพ่อของข้าอยู่เหรอ คุณดูบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตะวันตก เป็นไปได้ไหมว่าท่านผู้เป็นเลิศ ว่านเต๋า เซียนเซิง เสินซุน ต้องการเข้าร่วมนิกายของเราด้วยหรือไม่ ใช่แล้ว มาพบกับบุตรมนุษย์สิ พระหัตถ์ของพระบิดาบนสวรรค์เปิดต้อนรับเจ้าเสมอ ข้าจะพูดสิ่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย มอบเทพเจ้าผู้เป็นพ่อนั้นมา แล้วข้าจะไม่ฆ่าเจ้า กษัตริย์องค์นี้ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไร แต่ตอนนี้เจ้าได้เข้ามาสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ป่าตะวันตกของเราอย่างเปิดเผย และได้ทำลายสนธิสัญญาไม่ลุกรานระหว่างภูมิภาคศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ เตาจุน ตอนนี้เจ้ามาถึงแล้ว อย่าไปเลย ข้า หากเจ้าดื้อรั้นและปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง ก็อย่าโทษข้าเลย เสี่ยวฉี โหมดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ เต้าเหมิงเซิน